เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายโคสิทธิ์ธีรกุล ประธานสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เป็นประธานการประชุมสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ สมัยสามัญครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาล ตอบกระทู้ถาม เรื่องรับร้องเรียนร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนภายในเขตเทศบาล และประชุมหารือเกี่ยวกับญัตติขอความเห็นชอบร่างเทศบัญญัติเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เรื่องการควบคุมกองวัสดุก่อสร้างชั่วคราวบนถนนทางเท้าและที่สาธารณะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ญัตติขออนุญาตกู้เงินจากกองทุนส่งเสริมกิจการเทศบาล และขอเสนอญัตติต่อเทศบาลเพื่อเห็นชอบโครงการจัดตั้งศูนย์ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมโดยใช้พื้นที่ศูนย์ฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและคนพิการวัดใต้โพค้ำเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จัดกิจกรรมกาฬสินธุ์ไนท์ไซคลิ่งรวมพลนักปั่นยามค่ำคืนเพื่อรณรงค์การใช้จักรยานในชีวิตประจำวันอย่างปลอดภัยยามค่ำคืนลดอุบัติเหตุทางถนนด้วยการเสริมอุปกรณ์การปั่นจักรยานซึ่งเส้นทางในการปั่นจักรยานเป็นการชมเมืองกาฬสินธุ์ในครั้งนี้เน้นเป็นที่สถานที่สำคัญอาทิสวนสาธารณะกุดน้ำกินศาลเจ้าสมพมิตรศาลหลักเมืองโรงหนังหลักเมืองโรงงิ้ววงเวียนไดโนเสาร์วัดสว่างคงคาวงเวียนโปงลางปั่นเยี่ยมชมบรรยากาศวิถีของพี่น้องชาวเมืองกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พระธาตุยาคู อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมงาน ประเพณี มาฆปุณณมีบูชา ทะเลทุงอีสาน จังหวัดกาฬสินธุ์ ณ โบราณสถาน พระธาตุยาคู โดยมีขบวนทุง พร้อมด้วยบายสีจาก สิบแปด อำเภอ เคลื่อนไปยังพระธาตุยาคู และนางรำจากทุกส่วนราชการ ภาคเอกชน ประชาชนทั้ง สิบแปด อำเภอ รวมกว่า สองพันสามร้อย คน ร่วมฟ้อน สมมาบูชา พระธาตุยาคู เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันมาฆปุณณมี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งกำหนดจัดในระหว่างวันที่ สามถึงสิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลาการประเรียนวัดเหนือ ดร.ศิรินันท์ หล่อตระกูล รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ เป็นประธานเปิดโครงการ ผู้สูงอายุสายตาดีชีวีเปี่ยมสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ร่วมกับโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ และกองทุนหลักประกันสุขภาพ เพื่อตรวจคัดกรองระดับสายตาในผู้สูงอายุ และจัดแว่นที่เหมาะสมกับสายตาของผู้สูงอายุ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขแก่ผู้สูงอายุ และเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ การมองไม่ชัดในกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมาย ประกอบด้วยผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ทั้ง สี่สิบเอ็ด ชุมชน เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ณ พิพิธภัณฑ์ของดีเมืองกาฬสินธุ์หอศิลป์ เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นำโดยนายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหาร คณะกรรมการดำเนินงาน พิพิธภัณฑ์ของดีเมืองกาฬสินธุ์ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมกิจกรรม มหกรรมฟื้นใจเมือง ศิลป์สร้างสรรค์ ชุบชีวิต ผูกมิตรเมืองกิจกรรมสร้างไดโนเสาร์ไม้ไผ่ จิตรกรรม ภาพวาดเสมือนจริง โดยมีการสอดแทรกภูมิปัญญาท้องถิ่น แบบประยุกต์ โดยมีศาสตราจารย์พิเศษ อเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานในพิธี และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณ ศาลเจ้าสมพมิตร ตลาดริมน้ำเปล่า ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานเปิดงานมหกรรม ฟื้นใจเมือง ภูมิถิ่น แก่งสำโรงโค้งสงเปือย ภายในงานมีขบวนแห่ของเจ้าเมืองกาฬสินธุ์ การเดินแฟชั่นโชว์บนเวที โดยมิสแกรนด์กาฬสินธุ์ พิธีสักการะศาลเจ้าสมพมิตร การโชว์ศิลปะวาดภาพบนร่มของนายปีชาเถาทอง การรำถวายเจ้าสมพมิตร สองร้อยสามสิบ ปีเมืองกาฬสินธุ์ การแสดงวัฒนธรรมโปงลาง โดยมีนายสุภสิทธิ์กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ และดอกเตอร์กิติสัจจาวัฒนา ผู้อำนวยการหน่วยบริการและจัดการทุนด้านการพัฒนาพื้นที่ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานตลาดคลองถม นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ เป็นประธานในพิธี กีฬาชุมชนสัมพันธ์ สมานฉันท์ปองดอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ หัวหน้าสำนัก กอง พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ และพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์สมานฉันท์ปองดอง ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสร้างความรัก สามัคคี ในหมู่คณะ และเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง มีจิตใจที่แจ่มใส ห่างไกลยาเสพติด โดยกิจกรรมประกอบด้วย ขบวนพาเหรดนักกีฬา การแข่งขันกองเชียร์ทั้ง ห้า สี การแข่งขันแชร์บอล ระหว่างคณะผู้บริหาร เทศบาล และตัวแทนชุมชน การแข่งขัน ส่งน้ำข้ามหัว บ่วงรัก วิ่งผลัดประคองรัก ตอกให้แตก ส่งดีมีไว้ใส่ และการแข่งขันชักเขยอ เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดกลางพระอารามหลวง นายอภิวัฒน์ ปกิทัง และดอกเตอร์ศศิธร ดีลดา รองปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ หน่วยงานภาครัฐ เอกชน เข้าร่วม ทอดผ้าป่ากองบุญ เพื่อให้จังหวัดกาฬสินธุ์ระดมทุน ช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบาง ผู้ประสบปัญหาทางสังคม พัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ตลอดจนประชาชนทุกช่วงวัย ให้ครอบคลุม ห้ามิติอย่างเสมอภาค ทั่วถึงและเป็นธรรม โดยมีนายสุประสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พิพิธภัณฑ์ของดีเมืองกาฬสินธุ์หอศิลป์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยนายนพสิทธิ์กุลเจริญวิรัต รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ และภาคีเครือข่าย ร่วมเสวนาขับเคลื่อน เมืองแห่งการเรียนรู้ สู่บริษัทกาฬสินธุ์พัฒนาเมือง ภายใต้โครงการ การวิจัย และพัฒนาเมืองกาฬสินธุ์ สู่การเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมกลไกการมีส่วนร่วมในการพัฒนาเมืองระหว่างเอกชน ประชาชน และนักจัดการการเรียนรู้ และยกระดับกิจกรรมเศรษฐกิจแบบมีส่วนร่วม ในการยกระดับผลิตภัณฑ์ และบริการในพื้นที่ ซึ่งมีเป้าหมายในการจัดตั้งบริษัทกาฬสินธุ์พัฒนาเมือง เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายนพสิทธิ์กุลเจริญวิรัต รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาล ให้การต้อนรับ ดอกเตอร์อภิวัฒน์บุตรดาบุตร นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมวิจัย พร้อมคณะประเมิน เมืองสุขภาพดี จากศูนย์อนามัยที่ เจ็ด ขอนแก่น และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ ลงพื้นที่เพื่อร่วมวิเคราะห์ประเด็นตัวชี้วัด และจัดทำแผนเพื่อยกระดับสู่เป้าหมาย เมืองสุขภาพดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อม ทั้งทางกายภาพ สังคม อย่างต่อเนื่อง และขยายฐาน ทรัพยากรชุมชน ด้วยการสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ให้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และช่วยให้ประชาชนมีศักยภาพสูงในการดำรงชีวิต และเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ข้อมูลข่าวสารเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ดอกเตอร์ศิรินันท์หล่อตระกูล รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารพนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ได้ให้การต้อนรับ นางสาวอุบลรักษ์ ศิริกุล อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ และช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ และช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดกาฬสินธุ์ ในโอกาสเข้าตรวจเยี่ยม ศูนย์บริการทางกฎหมาย เพื่อให้ทราบถึงอุปสรรคและปัญหาในการให้บริการ ซึ่งในการจัดตั้งศูนย์ดังกล่าว สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ และช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน ได้จัดตั้งร่วมกับเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เพื่อให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน ส่งเสริมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นิติกร หรือเจ้าหน้าที่ขององค์กร ให้เผยแพร่ความรู้ทางกฎหมาย สิทธิมนุษยชน และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง โดยผ่านกระบวนการประชุมจอภาพออนไลน์ เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณ ลานบรมราชานุสาวรีย์ พระบรมรูปทรงม้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่า นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหารเทศบาล พนักงานเทศบาล ร่วมพิธีถวายราชสักการะและกล่าวราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันท้องถิ่นไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยคณะรัฐมนตรีมีมติกำหนดให้วันที่ สิบแปด มีนาคมของทุกปี เป็นวันท้องถิ่นไทย เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระบรมราชโองการให้ยกฐานะตำบลท่าฉลอมขึ้นเป็นสุขาภิบาลท่าฉลอม ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายอำนาจการปกครองให้แก่ประชาชน และถือเป็นการกำเนิดของการปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งแรกในประเทศไทย โดยได้รับเกียรติจากนายสุภสิทธิ์ ก่อเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานในพิธี พร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการวันท้องถิ่นไทย การแสดงของนักเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และการรับชมสาธิตการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมธรรมาภิบาล เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ เป็นประธานเปิดโครงการประชุมวิชาการประจำปี อสม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และบูรณาการกิจกรรมวัน อสม แห่งชาติ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้อสม.มีศักยภาพในการปฏิบัติงานดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้น ภายในกิจกรรมมีการอบรมนโยบายสามหมอรู้จักคุณจากกลุ่มสาธารณสุขมูลฐานและระบบสุขภาพปฐมภูมิ การควบคุมระดับน้ำตาลและความดันโลหิตด้วยเทคนิควิธีแนวใหม่ อสม.กับการเป็นจิตอาสา ซึ่งได้รับเกียรติจากนายแพทย์รณภูมิ สุรันนา ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ เป็นวิทยากรในครั้งนี้ พร้อมด้วยกิจกรรมยืดเหยียดเพื่อสุขภาพและการออกกำลังกายแบบแอโรบิก วิทยากรโดยนายจตุพล ภูลายดอก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยตัวแทนจากโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ร่วมพิธีลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู การจัดตั้งศูนย์ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เพื่อให้ผู้ป่วยไตวายเรื้อรัง ทั้งในเขตและนอกเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ได้รับการบริการที่รวดเร็ว ครอบคลุม และช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย ส่งผลให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยปรับปรุงพื้นที่ภายในชั้นหนึ่ง อาคารศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และคนพิการ เป็นสถานที่บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม และโอกาสนี้ได้จัดอบรมความรู้ให้แก่ผู้ที่มีความเสี่ยง และประชาชนทั่วไป เรื่องรู้ทันโรคไต ปลอดภัยอายุยืน นำโดยแพทย์หญิงปิยนุช ปฏิภาณวัฒน์ อายุรแพทย์โรคไต และทีมวิทยากรจากโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสมภมิตรชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เข้ารับรางวัลเชิดชูเกียรติ ศูนย์อปพลดีเด่น และอปพลดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อให้ประชาชนได้เห็นถึงบทบาทและความสำคัญในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รวมทั้งเพื่อให้สมาชิกอปพลได้ตระหนักถึงความเสียสละ ความสามัคคี และความรับผิดชอบต่อสังคม รู้ถึงบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกอปพล
Audio Jungle.